สวัสดีนะครับท่านผู้ชมพบกับผมแล้วนะครับ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่น้ำตกเอราวัณนะครับ น้ำตกเอราวัณที่น้ำตกเอราวัณนะครับ น้ำตกเอราวัณที่น้ำตกเอราวัณนะครับ น้ำตกเอราวัณ
ตั้งอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเอราวัณ อำเภอศรีสวัสดิ์ และก็จังหวัดกาญจนบุรี อัตราค่าบริการชาวไทยผู้ใหญ่ หนึ่งร้อย บาท เด็ก ห้าสิบ บาท ส่วนชาวต่างชาติก็ผู้ใหญ่ สามร้อย บาท เด็ก หนึ่งร้อย บาทครับ มีร้านค้าสวัสดิการ เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา แปดโมงถึง สี่โมงครึ่งนะครับ การเดินทางนั้นสะดวกมากครับ รถโดยสารประจำทางวิ่งจากสถานีขนส่งกาญจนบุรี เข้าถึงตัวอุทยานได้เลยครับ ตั้งแต่เวลา แปดจุดศูนย์ ถึง สิบเจ็ดจุดสองศูนย์ น เลยนะครับ ระยะทางจากอำเภอเมืองไปที่อำเภอศรีสวัสดิ์ และเข้าสู่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทาง หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาทีครับ จากศูนย์บริการนักท่องเที่ยวไปยังน้ำตก เราจะได้นั่งรถกอล์ฟไปนะครับ คนละ สามสิบ บาท ถ้าเดินก็จะเหนื่อยครับ
ดูปลาสวยงามกำลังว่ายน้ำอยู่นะครับ
น้ำตกเอราวัณมีทั้งหมด
นู่นครับเห็นไหมครับจิงโจ้น้ำด้วยนะครับ
เจ็ดชั้นนะครับ หลังจากเดินมาได้ประมาณ ห้าร้อย เมตรนะครับ ก็จะพบกับน้ำตกชั้นแรกนะครับ ชื่อว่าไหลคืนลัง น้ำใสสีเขียวมรกต มองเห็นปลาชัดเจนนะครับ อากาศเย็นสบายต้นไม้ปกคลุมน่านั่งเล่นมากครับ เดินอีกเพียง หนึ่งร้อย เมตรนะครับ ก็จะถึงที่น้ำตกชั้นที่สองนะครับ ชื่อว่าวังมัจฉาติดอยู่กับชั้นหนึ่งนะครับ ความสูงของน้ำตกก็เกือบเกือบสิบเมตร ปกติจะลงเล่นน้ำได้เลยนะครับ แต่ด้วยสถานการณ์ตอนนี้ผมเล่นไม่ได้ครับ เสียดายจัง โอเค ไปต่อกันครับ อีกประมาณ สองร้อย เมตรนะครับ ก็จะถึงชั้นที่สาม
โอ้ชั้นสามสวยมากเลยอะ
ชั้นนี้เรียกว่าผาน้ำตก
สวรรค์ชั้นสาม
สภาพโดยรอบก็ร่มรื่นและมีจุดให้นั่งพักผ่อนนะครับ ชมน้ำตกสวยๆน้ำใส ปลาแหวกว่ายไปมา ดูแล้วน่านั่งเล่นมากครับ สวยจริงๆนะครับ
ไปชั้นที่สี่นะครับ คือคือน้ำตกนะขึ้นไปเลยนะครับ ถ้าอยากไป สวรรค์ชั้นสามครับ
แต่นั่นแหละครับ เราก็ต้องเดินต่ออีกนะครับ
สี่กันนะครับ พวกเราจะไปปีนหน้าผาน้ำตกแล้วนะครับ
โอเค ไปครับ เดินกันต่อ สภาพทางเดินก็จะมีบันไดให้ครับ เดินง่าย เดินมาอีก สามร้อย เมตร เราก็จะถึงชั้นที่สี่นะครับ ชื่อว่า อกนางผีเสื้อนะครับ สีน้ำก็จะเป็นเอกลักษณ์เช่นเดิมครับ ฟ้าอมเขียวมรกตใสมากครับ ด้านบนของน้ำตกก็จะมีก้อนหินขนาดใหญ่ที่มีลักษณะเหมือนเนินอกของผู้หญิงนะครับ จึงเป็นที่มาของชื่อชั้นน้ำตกนะครับ ไปกันต่อครับ ยังมีให้เราไปต่อกันอีกนะครับ ทั้งสองทางก็จะเป็นป่าเบญจพรรณครับ
ร้อนทำไมในสวรรค์มันร้อนขนาดนี้
ระหว่างเดินเราก็จะเจอนกตัวหนึ่งนะครับกำลังร้องเสียงเพราะมากเลยครับ
อ้าวนึกว่ายังไม่เหนื่อย
ลองฟังครับ
ยังไม่กลับบ้านเหรอ
ไม่กลัวคนด้วยครับ
เดี๋ยวเราไม่ตกใจนะ
เดินมาอีกห้าร้อยเมตรเราก็จะถึงชั้นที่ห้าครับ ชื่อเบื่อไม่ลงครับ แต่ผมก็ไม่เบื่อครับ
แล้วผมก็เบื่อไม่ลง
สภาพโดยรอบก็จะมีต้นไม้ปกคลุมร่มรื่นนะครับ แต่เราก็ต้องไปต่อนะครับ มุ่งที่ชั้นหกกันเลยครับ ไปกัน ทั้งสองทางเดินก็เต็มไปด้วยก้อนหินและพันไม้สวยงามมากครับ ร่มรื่น แต่ก็มีทางกำลังก่อสร้างอยู่ด้วยนะครับ ทำบันไดนะครับ ต่อไปก็จะเดินง่ายสบายครับ ถึงแล้วครับ ชั้นที่หก ดงพฤกษาครับ น้ำใสสีฟ้าสวยเช่นเดิมครับ ไปต่อนะครับ ห่างจากชั้นหกไปอีก สองร้อยห้าสิบ เมตรก็จะถึงชั้นที่เจ็ดแล้วครับ ไปกันเลยครับ ใกล้แล้ว วู้วู้ ถึงแล้วครับชั้นที่เจ็ด คุณคือผู้พิชิตภูผาเอราวัณนะครับ สภาพโดยรอบก็จะเป็นน้ำที่ไหลลงมาจากยอดเขานะครับ ซึ่งน่าจะเป็ ต้นทางของน้ำตกเอราวัณสายนี้ครับ สำหรับผมนะครับ ผมก็มาถึงน้ำตกเอราวัณเป็นครั้งแรกนะครับ ก็เลยอยากเห็นทุกชั้นของน้ำตกนะครับ แต่ถ้าผมมา ครั้งต่อไปผมก็คิดว่าผมจะมานั่งซึมซับเอาความสวยงามของชั้นหนึ่ง สองและสามน่านั่งเล่นมากครับ จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกท่านจะพอได้รายละเอียดของการเดินทางชมน้ำตกบ้างนะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ มีความสุขทุกท่านครับ บ๊ายบาย